สวัสดีค่ะ สวัสดีเราจะไปกินข้าวกันอีกแล้วเราไปซื้อของไปซื้อของกันที่เนี่ย อะไรนะ กิกันติ มาซื้อของที่กิกันติกัน แล้ววันนี้จะไปกินข้าวกันวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ นี่วันพฤหัสบดีจะไปกินข้าว ลุงจะพาไปกินข้าว เพราะวันนี้วันพฤหัสเนี่ย วัน ไม่ใช่วันพิเศษก็วันธรรมดาละค่ะ เพราะว่าวันพฤหัสบดีเนี่ยมีร้านอาหารมีแบบร้านอาหารที่แบบแพนเค้กอร่อยมากถึงมากที่สุดนะคะ มันคืองามแถบเบื้องหน้าดูโอ้ยใช่มันงามเนาะขอใส่แว่นตาหน่อยเด้อ ขอใส่แว่นตา วันนี้ อากาศดีวันนี้นะ วันนี้มีมีแดดแต่ว่ามันก็หนาวคือเก่าติดลบ how many องศาหนาวอยู่สิคะ
Minus three.
อ่าติดลบสามมาสั่น ติดลบสามก็ยังถือว่าโอเค ดูจากการใส่ชุดของอีฉันนะคะ นี่นะคะรองเท้าบูทนะคะ ประมาณนี้ เขาใส่กัน เพราะว่ามันไม่มีหิมะเนาะมันมีอยู่หิมะนั่นมีขาวโพลนไปเบิดไรหิมะนะ แต่เรื่องของเรื่องหิมะมัน มัน มันบ่ตก ถ้าหิมะตกก็บ่ได้ใส่ดอกบูท อันนี้หิมะไม่ตกมันแห้งแล้ว ก็เลยฤดูฤดูนี้ก็จะเริ่ม เริ่มฤดูใบ ใบไม้ผลิ ใบไม้ผลิก็คือใบไม้กำลังออกสีออกเขียว นี่สินะจ้าประมาณนี้ดอกไม้กำลังพูดขึ้น จากดินเนาะสิประมาณนี้แหละเขาเรียกใบไม้ผลินะแล้วก็ใส่ชุดเนี่ยใส่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะแต่แต่ว่าอันนี้ติดลบเนาะก็เลยใส่หนาไปหน่อยนึงค่ะติดลบอือหือเพราะคุณสามีบอกว่าการ อากาศน่ะมันติดลบอยู่เด้อเธออย่าไปใส่เสื้อ เสื้อเนี่ยเสื้อแจ็คเก็ตยาวน่ะของเธอน่ะอันบางเอาใส่หนาแน่ว่าซั่นก็เลยใส่เสื้อแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแบบ ยาวแจ็คเก็ตยาวแบบหนาสีน้ำตาล ตอนแรกว่าจะใส่สีน้ำตาลคู่กับรองเท้าบูทสีน้ำตาลเนาะก็เลยแบบอืมนิดนึงคุณสามีบอกว่าใส่ใส่กับรองเท้าสีน้ำตาลอันนี้ก็ใส่เสื้อสีดำมันก็โอเคแล้วสันเดเพราะว่ารองเท้าบูทเธอเนี่ยมันเป็นแบบ dark dark เออแบบสีน้ำตาล dark ว่าเป็นสีน้ำตาลแบบ brown brown soft soft อย่างเงี้ยอ่าฮะประมาณนี้นะจ้า ทนเอาหน่อยนะคะ ทนดูหน่อยนะคะ ใช้เวลาห้านาทีอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้นะกล้องนี่สวย แอปนี่สวย แอปนี่แบบ แอปแอปที่แบบให้คนหลงเจ้าของ ห้านาทีจ้ะ ปกติแล้วนี่เอ่อ วิดีโอเราก็ใช้ประมาณกี่นาทีก็ได้อย่างงี้ใช่ไหม อันนี้นะแอปนี้แอปสวยนะคือห้านาทีทุกแอปนะคะดิฉันทดลองมาแล้ว ดิฉันทดลองมาแล้วอืม ประมาณนี้เอา ดิฉันจะให้ดูถนนนะคะ น่ารักอ่ะ เอานี่เบิ้ง ถนนกันไป เราจะไปทานข้าวกันนะคะ วันนี้คุณลุงก็ไปเฮ็ดงานมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่หกโมงเช้า โมงเช้าคุณลุงก็กลับมาประมาณ สิบโมงนี่แหละมา ไปเฮลซิงกิมา ไปดูงานที่เฮลซิงกิ เพิ่งกลับมากลับมาก็พาไปซื้อพาไปซื้อของพาไปซื้อของเสร็จแล้วก็ไป นั่นละประมาณนั้น ไปซื้อของนี่เธอเธอต้อง เทคนิคการซื้อของในอันอันนั่นเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้านะ ต้องหูจักตีสนิทกับอันคนขายแหม บัดนี้ราคานะ ราคานะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะจะบอกให้เหลือครึ่งนึงอ่ะ เป็นไปได้จังใด ติดป้ายไว้ เขาบอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าเธอถ้าเธอสิซื้ออันนั้นอันนี้ฉันสิลดให้เธออีกประมาณเท่านั้นเท่านี้สั่นว้าที่ถูก น่ารักจังเลย ราคาน่ารักเนาะ โอเค ไว้เจอกันงวดหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ